อุ้ยตายแล้วพ่อ โอ้โหแกนี่มาไวแฮะ อ้าว
ไอ้ไพ
นั่น ทำไมอ่ะร้องไห้ ทำไมพ่อ นี่อย่าบอกนะว่าโมโหไอ้แสงเข้าเมืองแล้วมาตีลูกอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
เกี่ยวกัน
โอ้โห ร้องไห้ทำไมเนี่ย
ไอ้ไพร มึงต้องสัญญากับพ่อก่อน
ตายแล้วโตแล้วเนี่ย
ถ้ามึงรู้เรื่องนี้มึงห้ามไอ้อาโวยวายเสียงดังเป็นเด็ดขาด
เรื่องอะไรบอกผมมาเถอะ
ในเวลานี้น้องสาวหนุ่มมิเธอ มันตั้งท้องแล้วลูก
พี่เพิร์ลท้องเหรอพ่อตายแล้วมันท้องยังไงอะพ่อแล้วผัวเป็นใครอะมันท้องกับใครไม่ถามมันอะมันท้องได้ยังไง
ไอ้ไอ้ไอ้ชิบหาย
เออ
มึงจะเสียงดังทำไมไม่เอาให้ชาวบ้านชาวช่องเรื่องไงฮะ
แกแหกปากได้กว่าใคร
มึงจะเสียงดังทำไมเจ้า
ตกใจอะ
พ่อถามมันแล้วไม่ยอมบอกพ่อ
โอ้โห
นี่พ่อคิดมาอยู่นานนะ
จบแล้วจบ
เองก็มีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายไอ้หนุ่มบ้านเหนือก็ดีไอ้หนุ่มบ้านใต้ก็ดีเองลองคิดสิว่าเพื่อนมึงคนไหนบ้างที่มันแอบรักแอบชอบเพื่อนน้องสาวมึงมีไหม
มี
มึงรู้
มันมาด้วยแหละ
ถ้าอย่างนั้นเอาตัวไปพ่อ
เดี๋ยวจัดให้ หืม
ขอบคุณนะครับมอบรางวัลให้
โอ้ดูดูสินะดูเออเออ
กับ น้องหมิวของเราครับกราบขอบคุณ
ทำทำมันหมาตื่นพุ เออ เออ เผลอแวบเดียวเอ็งทำหน้าทองไปแล้ว อืม เออแจ๋วเลยไอ้กล้วยมานี่ นี่เลยมานี่เลย มึงนี่นะคบไม่ได้มึงทำแบบนี้หมายความว่ายังไง
อ้าว ก็หมายความว่ากูรักน้องมึงไง
มึงมึงมึงมาตอบบอกบอกกูตอนนี้มันก็สายไปแล้ว
เฮ้ยไม่สายแล้วเว้ย
ไปไหนไงอะ
อ้าวก็มึงมัวไปแชร์ที่อื่นนะมึงมาโทษกูไม่ได้หรอก
นี่ มึงทำแบบนี้มันทำไม่ถูกนะไอ้กล้วยนะ
ทำไมถูกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ล่ะ
มันมันเข้ามาเข้ามา มึงมึงมาดูผลงานที่มึงสร้างเอาไว้เนี่ย
ไหน
มึงทำมึงทำได้ยังไง
เพิ่งจะมาเนี่ย
นู่น พี่เพิร์ลท้องเนี่ย
ไหน
นู่นเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เป็นไร
โมพากูไปที่อื่น อยู่ทางนี้ไข่แตงโมจะด่าเขาแล้ว
นี่พ่อ
ว่าไง
นี่เลยไอ้กล้วยทำให้เพลินท้อง
ฮะ
ไอ้กล้วย
อ๋อไอ้กล้วยมึงทำลูกสาวกูท้องจะอยู่เลยไอ้ทำไม
พ่อจ๋า พ่ออย่าเลยพี่เพิร์ลใจง่ายเอง
ทำไมลูก
เออ
โอ้
จ้ะพ่อ
ไม่พูดอย่างนั้นวะนะ
ไอ้ขวานไอ้กระกึด
พ่อจ๋า
ปล่อยพ่อกูจะ
เดียว
ใจเย็นๆนะพ่อนะ
ฆ่ามัน
เดี๋ยว
ไอ้กล้วย
ไปไหนวะ
พ่อจ๋าพี่กล้วยหนีไป
ทำไมลูก
เดี๋ยวฉันรับผิ ชอบคนเดียวเอง
โอ้โห
โอ้โห ทำไมพูดอย่างนั้นวะนะ
ฟันหัวเลย
พ่อจ๋าพ่อใจเย็นๆนะจ๊ะพ่อ
สันดานเอ้ย
พ่อมึงไอ้กล้วยไม่ได้หรอกจ้ะพี่เพลินไหนๆเรื่องมันก็แดงขึ้นมาแล้วเราก็ต้องตายด้วยกันสิน้องโอ้
เออ
ไม่พูดอย่างนั้นวะนะ
ยิ้มไปให้กู
อ๋อ
หวานซะด้วยนะมึงนะ
กูนึกว่าเสียงอะไรนะดังแกรกแกรกข้างรั้วบ้าน
เฮ้ย
นี่มึงขึ้นหาลูกสาวเองไงฮะ
เออข้ามาเก็บตำลึง
เก็บกำลังบ้านอื่นไม่ได้เยอะแยะไปเก็บ บ้านอื่นไม่มีแล้วไง
ไม่มีหรอกมีแต่บ้านแกบ้านเดียว
มึงทำลูกสาวกูท้องยอมรับมาซะดีๆไม่ได้ทำให้ท้องได้ไง
ไม่ทำจะไปรู้มันไง
ก็ไอ้ไพ่บอกว่ามึงทำ
ข้าไม่ได้ทำจริง
เออ
ไม่ได้ทำให้มันท้องได้ยังไงล่ะ
ๆจะไปรู้มันไงเรา
มึงน่ะมึงน่ะรักน้องกูบอกกูอ่ะ
คุยดีจะให้โมโหกันซะแล้ว เพิ่งจะ
ลูกผู้ชายทำก็ยอมรับมาสิวะ
เพิ่งจะมาเพิ่งจะมาเนี่ย เพิ่งก้าวเข้าบ้านครั้งแรกเลยเมื่อกี้เนี่ย
ก็ไอ้ไพ่บอกว่ามึงทำ
ก็มึงจะไปรู้มันไงแล้วกูไม่ได้ทำเอา
อ๋อกบเกลือน
ไอ้ไพ่ยังไง
มันน่ะพ่อมันน่ะคนเดียวเลยไอ้กล้วย
อะไร
มึงรู้ผู้ชายป่ะวะ
กูรู้ผู้ชาย
มึงทำมึงก็ยอมรับมันสิ
กูไป กูถามกูก็รับไปแล้วไอ้ไพ่
ก็มึงแอบมาทำมันไง
โอ้โหกูต้องขนาดนั้นเลยเหรอมึงไงกูเป็นกษัตริย์ไง
โอ้มึงนี่ยิ่งกว่านั้นอีก
โอ้โห
ยอมรับมาสิเว้ย
เป็นแท้ๆ
ดูไม่ต้อง หนีมึงหนีเหรอ
ไม่ไม่หนีแล้วกูจะเลิกเล่นแล้ว
เอามึงเลิกไม่ได้มึงต้องยอมรับน้องกูก่อน
อ๋อ
ไปเลิกแม่งแล้วไม่เล่นแล้วลิเกอย่างงี้
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ลิเกหัวฝน
เป็นไงหัวฝน
ไอ้เล่นกันเล่นด้วยกันดูสิน่ะ มันเล่นกันกันเคยกันดูมั้งเนี่ย เออมีอย่างที่ไหนนางเอกท้องเสือกโทษโจก โอ้เวตาไหลแท้ๆเกิดมามีกรรม เออ
ทำไมอ่ะมึงไม่มีสิทธิ์ทำมันท้องเลย
แล้วเล่นมากี่เรื่องกี่เรื่องก็ไม่ได้เคยไม่เคยได้แล้วนางอกนางเอกอ่ะ
และที่มึงได้ได้มาอะไร
โดยมากจะได้ก็คนดูเนี่ยเด็ก
อืม หายจ้องจังเลย
มึงทำลูกสาวกูท้องมึงยอมรับมาสิโว้ย
กูไม่ทำมึงอยากเล่นกันมึงก็เล่นไปสองคนนู่นเอาไป
มึงเล่นสองคนแล้วไปได้ไงเรา
เออ
ไอ้นางใหม่ๆมาไม่ได้โทษกูตลอด
โอ้มึงตัวดีเลย
โอ้โหชิบหายลองทำมึงไม่มีเมียเต้
ไอ้กล้วยมึงหาว่ากูขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ
กูนี่ไม่เคยเลย
เออไม่เคย
จะเป็นนางใหม่นางเก่ากูไม่เคยแตะ
เออไม่เคยทำหรือไม่เคยหยุด
กูนี่เชิดชูเมียไว้เหนือชีวิตเลย
เออดีแล้วล่ะดีเจอชูไปเถอะ
มึงอย่ามากบเกินอย่าเอาเรื่องกูมาพูด
พูดดีนี่มีความผิดไอ้ชิบหาย
ไม่มีไม่มีพังนี้ไม่เคยผิด
ไปเล่นมึงเล่นกันไปเถอะไม่ต้องมาคุย
เฮ้ย
กูนั่งคุยแถวเนี้ย
มึงคุยกูก่อน
คุยก็อะไร
มึงต้องนี่เคลียร์ก่อนเลย
เออเรื่องมึงเออเรื่องมึง
เอามันเหลือไปไงอะ
เล่นเล่นเล่นมึงเล่นกู อยู่ได้กูเก็บผักบุ้งผักบุ้งอะไรกูได้
โอ้อนาคตไกลซะด้วย
ยุ่งกับมึงนะ ไอ้ขโมงขโมยกูก็ได้ทั้งนั้นเนี่ย
ยังไงพลายครับ
ไม่ต้องอะไรมึงอะไร
เพื่อนมึงยังไง
เรื่องกู
เอาเอา
มึงนั่งได้มึงก็นั่งไปมึงไม่ได้มึงเข้าโรงไป
เฮ้ยมึงคุยกับใครรู้เนี่ย
กูเรื่องกู
มึงทำท้องก็ยอ รับมาสิเว้ย
กูกูถามกูก็ยอมรับไปแล้วเด็
แล้วมึงไม่ถามว่าท้องได้ไงเล่า
กูจะไปรู้ไหมแล้ว เฮ้ยมีน้ำโหพาลมขุน
ยาวแล้วมากบเกลือนเว้ย
ป้า กูหาพวกป้า หรือเกงงี้ไม่ต้องไปดูแล้วดูคณะอื่น
อ้าว
เดี๋ยวไปดูคณะผม
เออมึงมีคณะ
นี่
คณะอะไร
เต๋าอ๊อดกอดคอล้ม
โอ้โห
แค่ชื่อไม่ต้องตั้งคณะแล้วเป็นไง
ลุงเลยลุง
ลุงลิงดิ
หายตื่นหกโมงถึงลูกเกียสองทุ่ม
ลิเกเคยดูลิเกงี้ไหมโทษแต่โจ๊กโทษแต่โจ๊กเนี่ย พระองค์พระเอกแม่งไปไปไป ฮะ อ๋อพระโจ๊กรออยู่โทษ
เออ
ครับเป็นโจ๊กไม่ตอนแหลครับ ไม่เหมือนพ่อ
อ้าว บอกเป็นโจ๊กไม่ตอแหลไม่เหมือนพ่อ
อะไร อ้าว แล้วฉันผิดอะไรล่ะเนี่ย
เอ๊ะป้าพูดดีจังเลยมีสักยี่สิบไหม
หายหาตังค์อีกแล้ว
เอาเดี๋ยวหาตังค์
มึงนี่ นี่มึงมึงนี่เอางี้นะมึงไม่ยอมแล้วมึงกลับบ้านไปเลย
อะไร เฮ้ยกูทำกูก็ยอมรับ
มึงกลับบ้านไป ไม่เป็นไรหลานคนเดียวกูเลี้ยงได้ไปไปไป
เฮ้ยถ้าเกิดกูกลัวตายทั้งนี้นะกูไม่เดินมาหามึงหรอกเนี่ยจริงๆมึงเอามีดมาแทงกูให้ตายความจริงก็ไม่ปรากฏจากกู กูบอกไว้ให้
ก็มึงไม่ยอมรับไง
ก็กูจะยอมรับได้ยังไงกูไม่ได้ทำไอ้ภัย
ไม่ใช่มึงแล้วใครทำอ่ะ
เอางี้นะมึงฟังกูนะเพื่อนนะ กูไม่ได้ทำแน่นอนเพราะว่ากูแค่แอบรักเฉยๆบ้านมึงกูก็เพิ่งเคยมาครั้งแรก
เฮ้ยต้องจับไม่ต้องจับ คุยแค่นี้พอ ไม่ใช่หมา
เขาเรียกเป็นไกด์ไกด์เสียงให้มา
มีอะไรมีอะไรพูดมา
นี่ กูไม่ได้ทำกูสาบาน
สาบานนะ
เออสาบานว่ากูไม่ได้ทำแน่นอนเออ
แน่ใจ แล้วมันมันจะท้องได้ยังไงกล้วย
นี่ เดี๋ยวกูหาคนที่ทำให้
มึงจะหายังไงอ่ะ
เอ้านี่ไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวกูหาให้ก่อนเลยเอามาสันนิษฐานขั้นแรกก่อนเลยบ้านมึงเนี่ยมีใครเป็นผู้ชายบ้าง
อ๋อต้องเอาคนใกล้ก่อนละ
อืม
ในบ้านผู้ชายก็มีกูกับพ่อกูแล้วก็ไอ้ไผ่
อืม ไอ้ไผ่ ไอ้ไผ่นี่ใคร
กูเนี่ยไง
แน่ ไอ้เรื่องมันจะนับรวมทำไม
อ๋องั้นสองคน
มีสองคน
จบ
คนที่ทำพี่เพลินท้อง
มึงเฮ้ย
มึงไม่ได้ทำแน่เพราะมึงเป็นพี่มัน
เออกู
แล้วมึงก็เพิ่งจะมีน้องสาวกูด้วย
นั่นแหละถูกเหลือใครทีนี้
คนที่ทำพี่เพลินท้อง หรือจะเป็นพ่อมึงวะ อันนี้ไม่ได้ว่าใครสันนิษฐานเฉยๆ
ไอ้กล้วย
เป็นต้อสงสัย
นี่ ปากไม่ดีหรือบ้าจมูกเจ็บไปด้วยนะ
ปล่อยมันเจ็บเออมันอยู่ใกล้กัน
พูดให้ดีไม่ดีต้องฟันหน้าเลย
ก็พ่อมึงเนี่ยมึงฟังนะพ่อมึงเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโต
อ่ะถูก
นะ เวลาคนนู้นคนนี้มีงานก็ต้องมีการ์ดไปถึงพ่อมึง
อ่า
นะพอถึงวันงานปุ๊บพ่อมึงก็ต้องไปงาน
เออ
พอไปถึงงานปุ๊บก็ต้องมีกินเหล้าสังสรรค์กันตั้งแต่คนนู้นส่งเหล้าให้คนนี้ส่งเหล้าให้เมาไม้กลับมาบ้าน
ไม่ไป เออ
มาเคาะประตูให้น้องสาวมึงเปิดประตู แล้วพอน้องสาวเปิดประตูปุ๊บรูปร่างน้องมึงเนี่ยเหมือนอาจจะเหมือนพี่สั่งแม่มึงก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะพอพ่อมึงเปิดประตูปุ๊บเห็นน้องมึงนึกว่าแม่มึงขึ้นมาว่าไงล่ะ
เออ เฮ้ย
เออเสร็จเลย
หรือมันจะเป็นไปได้
เออ
แล้วพักนี้ไปกินเหล้าบ่อยด้วย
เออเสร็จเลย
เฮ้ ไปโทษคนอื่นซะตั้งนานเนี่ย
เออ
นี่ เอานี้นะถ้าเป็นอย่างที่มึงพูด
เออ
เลือดก้อนเดียวเดี๋ยวกูโยนให้หมากินไปเลย
โอ้โห ตอนขนาดนั้นหมาจะกินหมดแล้วว่า
ตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่
เอาแค่ตูดแค่ครึ่งนึงก่อน
แหม
มึงจะวนไปไหนเนี่ย
เข้าบ้านเข้าบ้านไปโค้ง ไม่ได้ไม่ได้เผลอไม่ได้เผลอเป็นแทง จับไม่ได้เลยไม่ทัน
เห็นงุ้มงิมงุ้มงิม
นั่นแน่ ป้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรนี่แค่นี้ฟ้าไม่ฟ้าไหม นี่นี่เห็นไหมเขาเรียกว่ากาสันหลังว่ะพอวัวบินผ่านปะวะ
เฮ้ย วัวสลังหวะกาบินผ่านผวา เอ๊ะตกใจร้องวายวายจะนะแกฮะ
อะไรวะ เป็นไร
ไม่ต้องนี่ วางก่อนวางก่อนพ่อลูกคุยกันได้วางไม่ต้องใช้
มึงมีอะไรไพ
มานี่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 เออถามอะไรหน่อยได้ไหม
จะถามอะไร
แกอยู่ในบ้านเนี่ย เวลาจะแกจะปลดทุกข์แกไม่ไปปลดนอกบ้าน
เอ้ามึงถามอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
เอ้าก็ถามอย่างเงี้ย
บ้านของกูมีให้ปลดนอกบ้านกูปลดในบ้านแล้วกูไม่ดีกว่าแล้วไงวะเอ้า
โอ้โห
เข้าเขาเข้าเขา
อะไร
โดนอย่างนี้โดน
แล้ว มาปลดในบ้านไงแกไม่อายลูกเต่าไง
มึงจะไปอายใครเขาล่ะลูก
เอ้าดูเขาพูด
ก็พ่อลูกในกันทั้งนั้น
โอ้โห
โอ้เต็มตีนอย่างเงี้ย ใช่
จะกู
ทำไม
สะใจแล้วสิ
ตัดใจเรื่องอะไร
เอ้าก็แกทำให้เพอท้องเนี่ย
ฮะ ใครบอกมึง
ไอ้กล้วย
อืม ไอไอปากหมา
พูดแล้วอยากหอนเลย
แม้มาบ้านกูวันเดียวยังให้พ่อลูกทะเลาะกันได้
เอาแล้วที่ข้ามาวันเดียวทำไมแกโทษเขาได้อะ
ก็มาขอนอกบ้าน
เอาแกคนในบ้านไม่ใกล้ว่าข้าไง
ทำเปล่าทำน้องเรามา
เดี๋ยวทำไม่ตกว่า
นี่ไอ้น้องไอ้น้องเขย
น้องเขยพ่อมันก็ได้ กูทำให้ที่ไหนกันล่ะฮะ
แกทำไปเปล่า
ไม่รู้เรื่องเลย รู้ยัง
ไม่รู้สิ
อ๋อ
ไม่โดนไม่ไม่เคยทำเลย
กูเป็นพ่อมันจะทำได้ไง
ทำไม่เป็น
ขอโทษ
แล้วใครทำมันน่ะ
ทุกทุกคนขอออกความเห็นหน่อยครับ
อะไร
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ออกความเห็นอีกแล้วมีอะไรอีก
คือ ไม่ไม่ได้ทำจริงนะคือที่มาพูดเนี่ยนี่ที่นี่มานี่
ทำไม
ใกล้ๆนี่จะได้ยิน
มึงอะไรวะ
ไม่ได้ยิน
มึงเนี่ยมันเชื่อไม่ได้แล้วเนี่ย
มึงอะไรมึงไม่ค่อย
ไอ้เรื่องวันนี้นะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ถ้าเกิดบอกคนในบ้านอาจจะถูกไล่ออกนอกบ้านได้
เอ๊ะ
ก็จะทำยังไงกูอยากรู้เลยว่าใครทำมันท้อง
อาจจะมีเหตุผลที่เขาไม่ยอมบอกอะไรอย่างนี้อาจจะปรึกษาคนนอกบ้านได้
เด้อคนนอกบ้าน
และใครคนนอกบ้าน
อืมก็มึง
ฉันเหรอ
มึงอย่าบอกนะมึงจะถามมันนะ
เดี๋ยวผมถามให้
รู้เรื่องนะ
ครับ
ใครรักกูลองนี้นะอ่ะให้รู้เรื่องให้รู้ให้ได้ว่าใครทำมันท้อง
จะไว้ใจได้ไหมเนี่ยมึงเนี่ย ไม่ต้องเป๋ด้วยหวีเป๋ด้วยแก ไม่ต้องหวีแล้ว ผมไม่อยู่แค่นั้นน่ะ นั่นไง
พี่กล้วยแกมองหน้าฉันทำไมอะฉันกลัวนะ
หายกลัวซะแล้ว ถ้าจะไม่ได้
ผวาดิ
กระแซะกระแซะกระแซะเข้าไปเออ ทิศทัน
เอ้ยผิดเพลิน
ตื่นเล่น
มึงนี่
ทิศเพลิน ท้องไง
ก็ถามนะ
ขยับเข้าไปใกล้ๆเธอ ใครทำท้องอ่ะ ผู้ชายเปล่า
ตายเอ้ย
ตลกตลกนี่ไอ้เรื่องพันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรเพราะว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมามันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละถูกป่ะเขาเรียกว่าเป็นกฎของธรรมชาติ กฎของธรรมชาตินี่ก็ต้องมีลูกสืบพันธุ์ต่อๆไปเพราะว่าอืมแต่ว่าไอ้คนที่ทำเราท้องเนี่ยมันมันต้องมารับผิดชอบไงมันถึงจะเอ่อจะจะดีจะดีกว่านี้จะดีกว่านี้ถ้างั้นพี่เพลิร์นก็ต้องบอกมาว่าใครเป็นคนทำพี่เพลิร์นท้องพี่เพลิร์นบอกพ่อไปสิ บอกพ่อได้เปล่า
ได้อะ
บอก
บอกไม่ได้หรอกพี่กล้วย
บอกพ่อไม่ได้ก็บอกบอกไอ้ภัยบอกไอ้ภัย
ฉันบอกไม่ได้เหมือนกัน
บอกพ่อไม่ได้บอกไอ้ภัยไม่ได้บอกพี่ได้ไหมน้อง ได้เปล่า บอกได้ไหม
ไม่ได้
บอกพี่ก็ไม่ได้ทำไมล่ะกลัวพ่ออายเขาเหรอ
โอ้ยหาย
หายมันไปเอามาก็เลาะมาหากูเนี่ย
โอ้พอถ้าดีจะไปช้าไปนะ แหมดึงหัวตัวเองออกไปข้างนอกด้วย
พี่เพลิน
ดีด้วยดีมาก
บอกพ่อไม่ได้ บอกใครไม่ได้
เฮ้ยพ่อ
ไปก็อายเขา
อย่านะพ่อ
เฮ้ยพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แสงมาช่วยด้วย
พ่อ
ใจเย็นรถแสงคำเมือง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนที่เกมพอมีคว้าไม้ พี่เพลิน พี่เพลินพูดถึงใครอะพี่ไม่ได้ยิน บอกพี่ใหม่ได้ไหมว่าว่าใครเป็นผัวพี่เพลินอะ
พี่แสงคำเมืองจะพี่
ไอ้แสงขมือท่าทั่วไอ้ไปไป เฮ้ย ปล่อยเลยปล่อยเลยพ่อไม่ต้องห้ามเลย
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ
นี่ นี่มึงท้องกับไอ้แสงขมือเหรอไอ้พี่เพลิน ทำไมมึงใจง่ายแบบนี้วะ